นตรายตรงไหนบ้างและเด็กๆมีวิธีการป้องกันอันตรายอย่างไร อันนี้คือเป็นการถามคำถามคิดวิเคราะห์ เริ่มจากเลขที่หนึ่งเลยค่ะพร้อมไหมคะลูกเบา
พร้อมครับ
พร้อมเลยน้องภูตอบคำถามคุณครูเลยค่ะ คิดคิดคิดคนอื่นคิดไปด้วยนะคะระหว่างน้องภูตอบในบ้านมีอันตรายตรงไหนบ้างแล้วลูกมีวิธีป้องกันอย่างไรสองคำถามคำถาม
ครับ
สองค่ะ
ปลั๊กไฟครับ
ออกปลั๊กไฟอ๋อเก่งมากปลั๊กไฟมีอันตรายน้องภูมีวิธีการป้องกันอย่างไรคะ ป้องกันยังไง
อย่าไปเล่น
ไม่ไปเล่นถ้าเกิดว่าจะเสียบปลั๊กไฟนี่น้องภูเสียบเองหรือว่าทำอย่างไรคะ
ให้ผู้ปกครองเสียบให้ครับ
เก่งมากเก่งมากลูกโอเคปลั๊กไฟเป็นอันตรายนะลูกนะปลั๊กไฟมีรูอย่าเอานิ้วไปแย่อย่าเอาไม้ไปเขี่ยแล้วก็เราก็ไม่ควรที่จะเสียบปลั๊กไฟเองให้ผู้ปกครองหรือว่าผู้ใหญ่เสียบให้นะคะเห็นไหมเก่งมากเก่งมากลูกรู้จักดูแลตัวเอง ต่อไป น้องบีบี้ค่ะ บีบี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเคค่ะบีบี้ตอบคำถามคุณครูเลยค่ะ
ถนนหน้าบ้านครับ
อะไรหน้าบ้านเนาะ
เบหลกหน้าบ้านครับ
ครับ ทำไมครับหน้าบ้าน
มีรถผ่านครับ
โอ้หน้าบ้านมีรถผ่านถ้าจะข้ามถนนต้องมองซ้ายมองขวาแล้ววิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ มองซ้ายมองขวานั้นถูกแล้วแต่ไม่วิ่งต้องบอกผู้ปกครองต้องบอกผู้ปกครองพ่อแม่พาข้ามลูกอย่าข้ามถนนเองนะคะ
ให้ผู้ ครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กอย่าข้ามถนนเองอันตรายนะคะมองซ้ายมองขวาก็จริงแต่บางทีด้วยอะไรการตัดสินใจของเราที่ผิดพลาดด้วยวัยของเราเราไม่มีประสบการณ์มันอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นบีบี้
ครับ
ถ้าจะข้ามถนนบอกพ่อแม่พี่น้องพี่หรือว่าผู้ปกครองคนที่ตัวโตกว่าเรานะลูกนะเขามีประสบการณ์มากกว่าอย่าข้ามคนเดียวนะลูกนะ
ครับ
เก่งมากนี่รู้จักดูแลตัวเองเก่งเก่งเก่ง เอาต่อไปน้องกายค่ะน้องกาย น้องกายพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
น้องกายตอบคำถามคุณครูเลยค่ะ
ไม่ออกไปเล่นตอนกลางคืนครับ
อ๋อไม่ออกไปเล่นตอนกลางคืนทำไมถึงไม่ออกไปคะ
ไม่งั้น ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเจองูครับ
อ๋อเดี๋ยวเจองู แล้วงูมันอยู่ที่ไหนอะลูก งูอยู่ที่ไหนอะ
หน้าบ้านครับ
โดยปกติ อ๋องูอยู่หน้าบ้านอ๋อแสดงว่าบ้านน้องกายมีต้นหญ้าใช่ไหมคะบริเวณรอบบ้านมีต้นหญ้าต้นไม้ใช่ไหม เพราะว่างูมันชอบจะอยู่ในพงหญ้าหรือว่าอยู่ที่ป่ารกๆแสดงว่าบ้านของน้องกายมีบริเวณที่ว่าเป็นหญ้าเป็นป่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เก่งอ่ะรู้จักคิดแสดงว่าพ่อแม่สอนใช่ไหมคะว่าอย่าไปเล่นในป่าหญ้าเดี๋ยวงูมันจะออกมาใช่ไหมคะ
เพราะว่า เพราะว่าการดูจากหมดคุณครู
อืม <laughs> เพราะว่างูนี้นะคะงูมันเป็นสัตว์ที่ออกหากินตอนกลางคืน คุณครูก็ฟังที่ผู้ใหญ่เขาเล่ามาว่าถ้าเกิดว่าใครโดนงูกัดตอนหัวค่ำมีโอกาสเสียชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าใครโดนงูกัดตอนหัวรุ่งมีโอกาสรอดชีวิตเพราะว่าเขาบอกว่าตอนหัวค่ำอ่ะงูมันมีพิษเยอะแล้วมันก็จะออกหากินหาเหยื่อ
พิษ
มันก็ยังใช้พิษไม่หมดแต่ถ้าหัวรุ่งอ่ะมันกินอิ่มแล้วมันใช้พิษหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ว่าโดนกัดหัวรุ่งก็อาจจะรอดชีวิตแต่ทั้งหัวค่ำและหัวรุ่งเราก็ไม่อยากโดนกัดใช่ไหมคะน้องกาย เก่ง รู้จักคิดเก่งมากลูกค่ะเก่งมากเก่งมากเอาน้องไททันไททันพร้อมหรือยังคะ
ใช่ครับ
พร้อมแล้วครับ
เก่งเก่งเด็กๆคิดเก่งนะคะคำตอบไม่ซ้ำกันเลยเอาน้องไททันตอบคำตอบคุณครูสิคะตอบคำถามคุณครูค่ะ
ถนนครับ
ครับ
เดี๋ยวรถชนครับ
อ๋อไม่อยู่ใกล้ถนนใช่ไหมคะเพราะว่าอันตรายจากรถบางครั้งรถมันก็วิ่งอยู่บนถนน
พ่อแม่พาข้ามถนนครับ
ครับเก่งมากลูกรู้จักคิดเก่งมาก ต่อไปน้องสปายค่ะน้องสปายพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
สปา ย อ่า
ไม่ควรเปิดไขว่คว้าด้วยตัวเองครับ
อืม ต้องให้ใครทำให้คะ
ต้องให้ใครทำให้คะ
ผู้ใหญ่ครับ
ให้ผู้ใหญ่ทำให้
ให้ผู้ใหญ่ทำให้
ค่ะ เด็กๆนะคะเด็กๆทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้ต้องบอกผู้ใหญ่นะคะ
เด็กๆนะคะ ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้ต้องบอกผู้ใหญ่นะคะ
อย่าอายอย่าบัดสีอย่าเขิน
อย่าอายอย่า ขืน
เมื่อก่อนครูอ้นก็ทำอะไรไม่เป็น
เมื่อก่อนครูอ้นก็ทำอะไรไม่เป็น
เปิดพัดลมไม่เป็นหุงข้าวไม่เป็นเปิดแก๊สไม่เป็น
พัดลมไม่เป็นหุงข้าวไม่เป็นเปิดแก๊สไม่เป็น
เปิด
เปิด
ใช้เครื่องซักผ้าไม่เป็นนะคะครูอ้นก็ให้พี่สอนให้แม่สอน
ใช้เครื่องซักผ้าไม่เป็นนะคะครูอ้นก็ให้ พี่สอนให้แม่สอน
ตอนนี้ครูอ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วครูอ้นก็ทำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นทำไม่เป็นไม่ต้องอายค่ะ
ตอนนี้
โอเคค่ะผ่านกับน้องสปาย น้องต้นข้าวมีอะไรคะลูก
ไม่มีอะไรค่ะ
เอาต้นข้าวตอบคำถามคุณครูเลยค่ะไหนๆก็คุยกันแล้วตอบเลยค่ะ อันตรายในบ้านเรามีตรงไหนบ้างแล้วหนูมีวิธีการป้องกันอย่างไร เปิดหน้าจอเลยลูกสาวเปิดหน้าจอเลย ตรงไหนบ้างคนอื่นคิดนะคะเดี๋ยวคุณครูถาม มีตรงไหนบ้างอันตราย
ไม่ใช้มีดค่ะ
อ๋ออันตรายจากของมีคมเพราะฉะนั้นเด็กๆไม่ควรใช้มีดวันนี้เหมือนครูอ้นเอามีดผ่าชมพู่ใช่ไหมคะเด็กๆควรทำไหม เด็กๆควรทำไหมน้องต้นข้าว
ไม่
เด็กๆไม่ควรทำแต่ครูอ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณครูอ้นใช้มีดผ่าชมพู่ได้แต่น้องต้นข้าวไม่ควรทำเด็กๆต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้นะคะโอเคเก่งมากค่ะ เอาต่อไปน้องอัฟฟานอัฟฟานพร้อมไหมคะ อัฟฟานพร้อมไหม
ครับ
พร้อมไหม พร้อมนะครับอ้าวตอบคำถามคุณครูเลยค่ะ กินอะไรอ่ะท่าทางอร่อย
พูดเลย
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 พูดเลยอันตรายอะไรบ้าง และมีวิธีป้องกันอย่างไรอีกหนึ่งอย่าง เอาฟันมีเมลด้วย
ที่ถนน
ไม่เล่นที่ถนน เพราะว่า มีรถวิ่งผ่านอาจเกิดอันตรายนะคะ ดีมากเล่นในบ้านแล้วเอาฟานเลี้ยงแมวต้องระวังแมวด้วยนะลูกนาเวลาเล่นกับแมวนะ
มา
ค่ะเอาต่อไปน้องเคเบิลค่ะลูกเคเบิลพร้อมไหมคะ
ก้มครับ
อ้าวอันตรายอะไรบ้างคะรอบๆตัวเรา
อยากข้ามถนน เองครับ
ครับไม่ข้ามถนนเองเพราะว่าเรายังตัดสินใจไม่ได้ต้องให้ผู้ใหญ่พาข้ามนะคะเก่งมากค่ะแสดงว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนใช่ไหมลูก ระวังนะคะ
ใช่
เก่งเก่งเก่ง ต่อไปน้องออสการ์ค่ะออสการ์พร้อมไหมคะ น้องออสการ์พร้อมไหมคะ ออสการ์ไปไหนแล้วเอ่ยไม่เห็น
ออสการ์ออกแล้ว
อ๋อน้องออสการ์ออกแล้วไม่ทันได้พูดเลยออกเสียแล้วเอาต่อไปน้องอาทิตย์ค่ะ อาทิตย์ตอบคำถามคุณครูค่ะลูก
ไหน ห้ามถือแก้วมือเดียวครับ
ห้ามถือแก้วน้ำมือเดียวเพราะอะไรคะ
เดี๋ยวมันจะหล่นไปบาดเท้าได้ครับ
เดี๋ยวมันจะหล่นมันจะตกลงพื้นแล้วแตกนะคะแต่จริงๆแล้วนะเด็กๆอ่ะคุณครูจะไม่ให้ผู้ใหญ่
ใช้แก้วพลาสติกครับ
ผู้ใหญ่เขาจะไม่ให้เด็กๆถือถ้วยแก้วนะคะเหมือนวันก่อนที่คุณครูให้เด็กๆดื่มน้ำกับแก้วใช่ไหมคะคุณครูบอกว่าเด็กๆไม่ต้องยกแก้วเทเลยคุณครูจะเทน้ำให้เพราะว่าเดี๋ยวแก้วแตกแล้วคุณครูก็เปลี่ยนมาเป็นขวดพลาสติกกับแก้วอะไรอะแก้ว แก้วพลาสติกนะคะเพราะว่าอันตรายมากพอวันตกแตกแล้วมันจะทำให้พอเด็กไปเหยียบแล้วมันจะเกิดบาดแผลนะคะเก่งๆรู้จักดูแลตัวเองนะคะ เอาต่อไป น้องโปรดไม่ได้เรียนนะคะ ต่อไปน้องกัปตันน้องกัปตันค่ะกัปตันตอบคำถามคุณครูเลยค่ะ อันตราย
ลาขี่รถถีบไม่ถีบเร็วเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่
อาจจะล้มได้
อันตรายจากการปั่นจักรยานถ้าเกิดว่าเราปั่นเร็วๆมันจะเกิดอุบัติเหตุนะคะแล้วที่ใต้ตาน้องกัปตันเป็นอะไรอะลูก
พัดลบจักรยานครับ
เจ็บไหมลูก
เจ็บครับ
ได้ประสบการณ์โดยตรงเลยบอกว่าอย่าขี่เร็วๆ
อันนี้เจ็บนิด
<laughs> ดูแล้ว จำไว้นะครับเก่งเก่งเก่ง
ครับ
ครับ เอาต่อไปน้องลิต้าค่ะ น้องลิต้าพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อันตรายอะไรบ้างคะ
ห้ามวิ่ง ห้ามวิ่งไปที่มะพร้าวจะหล่นค่ะ
อ๋อที่
ห้ามวิ่งไปที่ถนนค่ะ
อ๋อที่บ้านน้องลิต้ามีต้นมะพร้าวเหรอคะ
มีค่ะ
ทำไมถึงไม่วิ่งไปที่ต้นมะพร้าวที่มะพร้าวจะหล่นคะ
เดี๋ยวมะพร้าวจะหล่นทำให้เราล้มค่ะ แล้วก็จะเจ็บด้วย
เดี๋ยวมะพร้าว <laughs> เดี๋ยวมะพร้าวจะหล่นใส่หัวแล้วที่ใต้ต้นมะพร้าวนะคะถ้าเกิดว่ามีมะพร้าวที่ว่าแห้งๆจะหล่นนี่ผู้ใหญ่เขาก็จะไม่จอดรถกันเมื่อก่อนครูอ้นก็สงสัยว่าทำไมไม่จอดรถใต้ต้นมะพร้าวเพราะมันร่ม ทีนี้ก็เลยถามผู้ใหญ่ก็บอกว่านู่นดูบนยอดมะพร้าวก่อนสิมีมะพร้าวแห้งแสดงว่ามันกำลังจะหล่นแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็หลีกกันแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เราเอารถไปจอดเอาของไปวางมะพร้าวมันตกใส่ของหรือว่ารถเราอาจพังได้นะคะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจาก สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราเหมือนกันนะคะเหมือนบ้านน้องลิต้ามีต้นมะพร้าวก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยนะถ้ามันแห้งๆแล้วอย่าไปเดินเล่นใต้ต้นมะพร้าวเดี๋ยวมันตกมาโดนหัวนะคะ โอเคค่ะรู้จักคิดเก่งมากค่ะลูกเอาต่อไปน้องน้อยนาค่ะ
ไม่กดน้ำร้อนด้วยตัวเองค่ะ เดี๋ยวมันจะลวกมือ
ใช่แล้วค่ะกระติกน้ำร้อนคือเครื่องใช้ไฟฟ้า
ควรให้ผู้ปกครองกดค่ะ
เก่งมากลูกถูกต้องเลยบอกเสร็จสับโอเค ต่อไป
ค่ะขอไปปัสสาวะค่ะ
ค่ะรีบไปรีบมานะคะอีก3คนถึงนะคะ น้องน้ำฝนค่ะน้องน้ำฝน
คุณครูครับขอไปกินน้ำครับ
ครับเชิญได้เลยครับแล้วรีบกลับมาน้องน้ำฝนพร้อมไหมคะ น้องน้ำ
พร้อมค่ะ ไม่ควรปีนหน้าต่างค่ะเพราะ
พร้อม
จะตกลงมา แขนขาหักได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่หน้าต่างไม่ควรปีนนะคะหน้าต่างก็เปิดไว้รับลมไม่ ก็สร้างไว้สำหรับเปิดรับลมแล้วก็ปิดนะคะไม่ได้สร้างไว้สำหรับให้เด็กๆปีนนะคะถ้าจะปีนก็ไปปีนต้นไม้โน่น <laughs> แต่ต้องระมัดระวังนะคะ โอเคเก่งมากค่ะต่อไปน้องโอค่ะ
ไปปัสสาวะค่ะ
ไปปัสสาวะไปเลยครับน้องไตตันน้องโอพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
บอกมาเลยค่ะอันตรายรอบตัว อะไรบ้างอันตรายรอบตัว
ไม่ควร ไม่ควรไปเล่นประตูค่ะ
อ๋อไม่ควรไปเล่นประตูแล้วประตูเป็นของเล่นไหมคะ
ไม่ค่ะ
<laughs> ประตูใช่ไม่ควรไปเล่นประตูทำไมไม่ควรไปเล่นคะ
เดี๋ยวจะ มือ เดี๋ยวจะโดนประตูหนีบค่ะ
ค่ะใช่เพราะว่าประตูมันเป็นมาแบบประตูไม้แล้วหนักใช่ไหมคะบางครั้งเราเด็กตัวเล็กๆไปสู้แรงดันของประตูไม่ไหวถ้าเกิดว่าลมพัดแรงๆมันปิดมาโดยไม่ตั้งใจเราก็จะโดนหนีบนะคะ เก่งมากค่ะลูก ต่อไปน้องข้าวหอมลินไลลาค่ะ ข้าวหอมลินไลลาค่ะอยู่ไหมคะลูกสาว ไหนอะน้องข้าวหอม พร้อมไหมคะ บอกมาเลยค่ะอันตรายรอบตัวค่ะลูกบอกมาเลยหนึ่งอย่างแล้วก็มีวิธีการป้องกันอย่างไร
พื้นค่ะ
ค่ะ พูดดังๆหน่อย
บนพื้นค่ะ
บนพื้น ได้ยินแต่บนพื้น
ไม่งั้นหกล้มค่ะ
อ๋อ แล้วป้องกันอย่างไรคะทำไมคะ ได้ยินแต่บนพื้นอะไม่นอนบนพื้นเหรอคะหรือว่าไม่ น้องข้าวหอมเข้ามาใกล้ๆโทรศัพท์หน่อยแล้วก็พูดช้าๆชัดๆอีกครั้งหนึ่งอะไรบนพื้นคะคุณครูไม่ได้ยินเลย
ไม่ทำน้ำหกลงบน ค่ะ
ไม่ทำน้ำหกลงบนพื้นเวลาลูกพูดลูกเปิดปากกว้างๆนะคะไม่ทำน้ำหกลงบนพื้นเพราะว่ามันจะทำให้พื้นลื่นนะคะถ้าน้ำหกนี้เราต้องทำยังไงคะลูก
เช็ดพื้นค่ะ
ค่ะเช็ดให้แห้งเลยเก่งมากค่ะ ผ่านนะคะ น้องนาเดียกลับมาหรือยังคะถึงคิวแล้วนะคะลูก
กลับมาแล้ว ค่ะ
เอานาเดียตอบคุณครูเลยค่ะอันตรายอะไรบ้างที่เราต้องระวังและมีวิธีการป้องกันอย่างไร ดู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  ในห้องน้ำก็มีอันตรายนะคะห้องน้ำมีน้ำพื้นเพราะฉะนั้นพื้นเปียกพื้นแฉะเราเวลาเข้าห้องน้ำเราก็เดินระมัดระวังเดี๋ยวมันจะลื่นล้มลงมานะคะ เอามีอันตรายอะไรบ้างน้องนาเดียคิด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  อันนี้วันนี้ให้เด็กๆคิดกับหมาคำตอบเองได้คำตอบหลากหลายมากเลยแสดงว่าเด็กๆรู้จักคิดนะคะไม่ต้องจำจากที่คุณครูสอนคิดเองตอบเองแก้ปัญหาเอง เดี๋ยวเพื่อนตอบมาหมดแล้วนะเดียคิดออกหรือยัง นาเดียคิดออกหรือยังคะ คิดไม่ออกเดี๋ยวก็ตอบคุณครูมานะคะเพราะว่ามันเริ่มจะหมดเวลาแล้วนะคะ อ้าว เดี๋ยววันนี้นะคะฝากเด็กๆนะคะ
จะข้าม ข้ามทางม้าลายค่ะ
อ๋อเวลาข้ามถนนต้องข้ามทางม้าลายแล้วข้ามเองหรือว่าให้ผู้ใหญ่พาข้ามคะ
ให้ผู้ใหญ่ปาข้ามค่ะ
ค่ะเพราะว่าเราเป็นเด็กนะคะเด็กๆต้องให้ผู้ใหญ่พาข้ามถนนจนนู้นนะลูกจนป.4 ป.5 นั่นแหละป.1 ป.2 ป.3 ก็ไม่ควรข้ามถนนเองเพราะมันอันตรายโดยวัยที่เราเป็นเด็กแล้วก็พัฒนาการของเราเป็นเด็กยังเป็นเด็กน้อยอยู่เป็นเด็กวัยก่อนประถมต้นน่ะวัยประถมต้นน่ะก่อนประถมปลายอ่ะ เพราะฉะนั้นเด็กยังมีวุฒิภาวะไม่เพียงพอในการคิด ตัดสินใจต้องพึ่งพาผู้ใหญ่อยู่นะคะเพราะฉะนั้นการข้ามถนนนี้ก็อันตรายเครื่องใช้ไฟฟ้านี้ก็อันตรายนะคะเพราะต้องพึ่งพาให้ผู้ใหญ่ดูแลนะคะลูก ไม่ต้องอายนะคะไม่ต้องอายว่าเราทำไม่ได้เดี๋ยวพอเราโตขึ้นเราก็จะทำได้ตามวัยนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูฝากนะคะ อ๋อน้องนับตังนับตังเข้ามาแล้วอ๋อนับตังบอกคุณครูหน่อยสิคะว่าอันตรายอะไรบ้างและมีวิธีการป้องกันอย่างไร
ห้ามไปนั่งที่ต้นไม้อันใหญ่ค่ะ
ทำไมคะต้นไม้อันใหญ่ร่มดีทำไมห้ามไปนั่งคะ
เวลามีลมพัดค่ะ
เวลาลมพัดลมก็พัดไป
กิ่งไม้จะหล่นใส่หัวค่ะ
เก่งมากรู้จักคิดเก่งเก่งเก่งลูกโอเคถ้าลมพัดนี่เราไม่ควรอยู่นอกบ้านเลยยิ่งไปนั่งใต้ต้นไม้ไม่ควรนั่งเลยนะคะ โอเคค่ะถือว่าเด็กๆเก่งนะคะรู้จัก คิดวิเคราะห์ด้วยตนเองคือ เด็กๆไม่ต้องจำที่คุณครูสอนไม่ต้องเอาคำตอบที่คุณครูสอนมาตอบแล้วนี้เด็กๆฟังจากที่คุณครู อธิบายเรื่องราวต่างๆแล้วเด็กๆสามารถคิดเองได้ คิดเองได้โดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองประสบการณ์ของเราก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะเหมือนคนที่ว่าบ้านอยู่ใกล้ถนนก็ต้องระมัดระวังการข้ามถนนคนที่ว่าบ้านมีต้นไม้เยอะๆก็ต้องระมัดระวังในการอยู่ใกล้ต้นไม้หรือว่าการออกไปเล่นนอกบ้านที่มีสัตว์เลื้อยคลานนะคะเราก็ต้องรู้จักดูแลระมัดระวังตัวเองอยู่ในบ้านก็ต้องระมัดระวังเครื่องใช้ไฟฟ้าห้องน้ำห้องส้วมโต๊ะกินข้าวอุปกรณ์ต่างๆนะคะนี่คือการดูแลตัวเองให้รู้รอบปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะเก่งมากเลยลูกคุณครูชื่นใจทุกคนเลยเด็กๆคุณครูกล้าพูดกล้าแสดงออกทุกคนเลยยอดเยี่ยมเลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูไม่ได้สอนเสริมทักษะอ่านเขียนนะคะเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วมัวแต่ไปพูดเรื่องทวงงานทวงเงินอยู่นะคะ ฝากเด็กๆทุกคนนะคะไปฝึกอ่านพยัญชนะภาษาไทยสระในภาสระและวรรณยุกต์ใน ภาษาไทยนะคะพรุ่งนี้คุณครูจะ
คุณครูคะขอ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเสร็จแล้วค่ะพรุ่งนี้คุณครูจะสอนสระอำนะคะฝึกผันเสียงกอไก่กอขอไข่ขอนอหนูนอนออำนำอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราจำเสียงพยัญชนะได้นะคะเราก็จะสามารถผสมคำได้นะคะ โอเคค่ะแล้วก็ฝาก วันทั้ง7 1ปีมี12เดือนนะคะเดี๋ยวคุณครูอ่ะทำแพลตฟอร์มของไอ เสริมทักษะไว้แล้วว่าเด็กๆควรรู้อะไรบ้างนะคะอ๋อนับเลขด้วย1ถึง30แล้วก็นับถอยหลัง30 29 28มานะคะทั้งเลขไทยทั้งอาราบิกเดี๋ยวคุณครูจะส่งไปให้ถ้ามีเวลาเด็กๆก็ถามจากผู้ปกครองนะคะว่าหนูจะฝึกนับเลขจะฝึกนับวันทั้ง7จะฝึกนับ เดือนทั้งปีแบบนี้นะคะฝึกไว้นะคะแล้วก็จะฝึกอ่าน
มาเอา
เขียน อ่านเขียนพยัญชนะนะคะ มีบางคนที่คุณครูตรวจงานแล้วบางคนยังเขียนไม่ถูกต้องนะคะ
อะมีเรื่อง
เวลาเด็กๆเขียนหนังสือนะคะ เขียนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยยกมือม้วนหัวก่อน แล้วก็เสร็จแล้วลากลงมาเป็นตัวอักษรแล้วค่อยยกมือบางคนม้วนหัวทีหนึ่งยกทีหนึ่งมันไม่ใช่หลักการเขียนที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจว่าเขียน หนังสือแบบไหนนะคะ ดูคลิปที่คุณครูส่งไปให้ดูซ้ำได้นะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พอแค่นี้นะคะพรุ่งนี้เจอกันตอน1 ทุ่มอีกนะคะ น้องน้อยนาบอกฉันค่ะลูก สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย ค่ะนอนหลับฝันดีทุกคนนะคะเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ